มีรายการมาถ่ายเต็มเลยมี Running Man ด้วย สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะด้านหน้า
ชัวร์ไม่ได้ถอด
เราอยู่ที่ Ilchul Land ที่นี่ก็แบบเป็นแบบเรียกว่าอะไรสวนเนาะเหมือน
น้องนุช
เออประมาณสวนนงนุชอะเหมือนให้มาดูมันก็จะมีแบบตามจุดไปเรื่อยๆ จุดเด่นก็คือมีเกาะ เอ้ยไม่ใช่เกาะ ถ้ำ ซึ่งเขาบอกว่าค้นพบที่นี่ก็เดี๋ยวลองไปดูกัน เคยมีมาถ่ายเต็มเลยอะ Running มง Running Man แต่ว่าคนน้อยมาก เพราะว่านี่มันธรรมดาด้วยมั้ง นั่นสิ
ล้างนิ่งแมน
ล้างนิ่งแม่ สิ่งแรกที่เราจะทำคือกินไอติมจ้าซอฟต์ครีมจ้ะ อยากกินไอติมมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไอติมไม่อร่อยเลยอย่าง fail แล้วหันมาก็เจออีกร้านหนึ่งที่ดูน่ากินกว่าร้านนั้นอะ ซานตาคลอสเวอร์ชันเอเชีย คือใครชอบ Running Man ก็คือแบบมาได้เลยคือติดป้ายบอกชัดเจนมาก นี่มันเคปเปียวนิมนี่ อันเนี้ยเขาเรียกว่าโฮเฮารุบัง มันจะเป็นรูปปั้นที่อยู่ตามหมู่บ้านสมัยก่อน เขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าเอามือไปลูบตรงจมูกอ่ะจะได้ลูกชายทำไมรู้สึกเหมือนถูกหลอกเลยอ่ะ ยังใช่ไหมยังไม่ถึงจุดไฮไลท์ ตึงแล้วเหรอนี่บิมตึงแล้วเหรอเฮ้ยอะไรหัวเราะอะไรอ่ะ หัวเราะอะไรอ่ะฮะเราก็ถึงเป้าหมายของเราก็คือถ้ำมิชชันกูลเย็นเลยเย็นมาตั้งแต่ตอนนี้พี่พร้อมยังลูกพี่
พร้อมแล้วนี่ดูหมวกก่อน
ไป โอ้เย็นมากเลยอ่ะตรงเนี้ยยังกับเปิดแอร์อ่ะทำไมแอบน่ากลัว แล้วทำไมต้องเปิดเพลงนี้ด้วยเนี่ย กลัวไม่กล้าเข้าไปคนเดียว มันน่ากลัว Mysterious Mysterious จริงๆเชื่อแล้วจ้ะ พี่บอกว่าอะไรนะถ้าที่นี่เป็นไทยจะเป็นยังไงนะ
โอ้โหทูบเธอเต็มแล้วตอนนี้
ควันฟุ้ง
แต่บรรยากาศนี่อันนี้ออกจะแนวสารคดีนิดนึงของไทยจะแบบลี้ลับ
เออ
จริงถ้าใครเคยไปก็น่าจะ
อันนี้จะแบบ Discovery Channel
เออสำรวจโลก
ของไทยจะเป็นแบบ The Shock
เจอลุง
เจอลุงที่เป็นไกด์
อีกแล้ว หารู้ไหมว่าเขาปลอมตัวมาเพราะว่าที่ที่เขาไปอ่ะจริงๆแล้วเป็นเขาเป็นเจ้าของหมดแล้ว
จริงๆก็เป็นเจ้าของอิลชุนแลนด์ มีที่ผมแบบนี้ได้ไงก็ไม่รู้เมื่อกี้รออยู่ในรถแท้ๆ
เนี่ยเดี๋ยวออกไปเขาคาราวานเป็นมันยื่นกลับมาในหนังอะ
ที่จริงแล้วที่เชจูมันจะมีอีกถ้ำหนึ่งที่ดังแต่ว่าเขาไม่ได้พาไปเพราะว่าเรามีเด็กแล้วมันจะเดินไกลก็เลยมาที่นี่แทนแต่ดีแล้วที่นู่นคนเยอะ
ไม่ลุงเขาไม่ได้ซื้อลุงเขาไม่ได้ซื้อไว้
อ๋อลุงไม่ได้ซื้อถ้ำนั้นมา
ครับ
ลุงซื้ออันนี้มาอย่างเดียวก็เลยต้องมานี้โอ๊ย นี่คือเดินเดินมาถึงก็อยู่ดีๆก็มาถึง ดี ดี พี นะคะ งานดอกไม้ก็มา ด้านหน้ามีการใส่เอฟฟงเอฟเฟกต์เสียงมาด้วย โอ้โหเฮ้ยแต่มันก็น่ากลัวจริงนะพี่ตรงเนี้ยทำไมมันน่ากลัวจังอะแล้วเราก็กลัวตามที่เขาทำให้เรากลัวบ้าไปแล้ว ข้างนอกกับข้างในต่างกันประมาณยี่สิบองศาได้ไหมเนี่ยละลาย
นี่กูจะล่วงแล้ววะเนี่ย
นี่ลุงพาเรามาทำอะไรที่นี่ จะบอกก่อนว่าเมื่อวานบอกลุงว่าอยากไปคาเฟ่จีดีใช่ไหมแล้วลุงก็แบบจะไปจริงเหรอไปทำไมมันไม่มีอะไรนะจีดีก็ไม่มาไม่เคยมีใครเห็นไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับจีดีไปลุงจะไป ลุงพามาไหน สั่งชูรสช็อกโกแลตมะพร้าว
สิ่งที่ได้นั้นดึงดู
ช็อกโกแลตกับมะพร้าวก็ อาจจะอร่อยก็ได้
ใช่ใช่
ลองกินลองกิน แม่งปลาต้องโกะแท้ ไม่ใช่ปลาต้องโกะแบบปลาต้องโกะโจ๊กอะปลาต้องโกะแบบโบราณน้ำแข็งอะ
โอ้โห
ไม่มาแข็งๆอะ
โอ้โหเสียงดังโห
เนกาเย็บปืนก็อมมาทัด
อะไรนะ
ต้องโทษแม่ที่ฉันสวย
อ่ะจริงเหรอ
ว่ามันจะมีหินพวกนี้ตามบ้านไหมเนาะที่เราเห็นกันกำแพงบ้านบอกว่าถ้าเกิดว่าก้อนหินเปียกแสดงว่าฝนตกก็แน่ป่ะถ้าก้อนหินเป็นสีขาวก็แปลว่าหิมะตกเอาก็แน่ป่ะถ้าไม่เห็นก้อนหินแปลว่ามีหมอกเอาก็แน่ป่ะถ้าหินหายแปลว่าหินใหม่
ก็มันต้องไปเอาใหม่ไง
ก็ต้องไปเอามาตั้งใหม่ไงหินมันหายไปก็ไปหาใหม่
ตบหน้าตัวเองเลยตบเลย นี่มีสอนสำเนียงเชจูด้วยนะที่เชจูจะเป็นอีกสำเนียงหนึ่งไปไหนกลายเป็นโอดิเรคัมดี จากที่ปกติต้องเป็นออดิโรคานินยากลายเป็นออดิเรคัมดีก็คือจะฟังไม่รู้เรื่องกันเลยสำเนียงเชจูจะเป็นสำเนียงที่แตกต่างมากที่สุดจากภาคอื่นๆภาคอื่นๆจะพอเดาได้บ้างพอฟังได้บ้างแต่ว่าเชจูนี่ไม่รู้เรื่องเลยอะเพราะว่ามันห่างแบบมีน้ำทะเลกันสามมันก็เลยจะแตกต่างกันมากเป็นพิเศษเออมันก็เป็นเหตุเป็นผล นี่ไงฮึกเทจีที่เราพูดถึงเมื่อวานหมูดำนี่ไงตัวบะเอกเลยมันเหมือนหมามากกว่าหมูอ่ะนี่ที่เลี้ยงหมูดำเฮ้ย eye contact คำว่าฮึกอะแปลว่าดำแปลว่าสีดำฮึกก็คือดำเทจีก็คือหมูฮึกเทจีก็เลยกลายเป็นหมูดำอาจจะเจอคำอื่นอีกอย่างเช่นคำว่าฮึกแบ็กฮึกแบ็กแบ็กแปลว่าขาวฮึกแบ็กก็เลยเป็นขาวดำสีขาวดำอะไรอย่างงี้ ขอพื้นที่เล็กๆให้ยังเป็นเด็ก โอ้โหโอ้โห วันนี้เราจะสอนคำว่าเมียไซเมียไซแปลว่าอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่จ๊ะ
ละเลยละเป็นเพียงแค่ตัวเลข
<laughs> หัวเราะแห้งมาก
คามูโนรีป่ะเนี้ย
ไม่คนละไม่คนละเมียไซไม่คนละ ที่จริงแล้วที่เจจูมันดังสามอย่างก็คือลมหินผู้หญิงไม่มีลมเลย มีเบามาก เซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่อุ้ยตัวนุนตาแบวมากเลย เงา
อ้าวผืนเล็ก
Local มากลุงพามาร้านนี่คือบ้านคนเลยอะโคตร local อะดูนะคือตู้เสื้อผ้าป้า local สุดๆแวะมากินข้าวที่บ้านพี่ยิมถ้านั่งเหมือนอยู่บ้านเลยเลยพัดลมเดี๋ยวเราจะไปไหนกันนะกูน่าจะไปอุโดเลยเนาะน่าจะไปอุโดไปข้ามไปเกาะ
ไปอยู่ใกล้กันหน่อย
อืมแต่เขาบอกว่าที่อื่นอาหารแพงแล้วก็
มีมาเป็นเซต
เออมันต้องสั่งเป็นเซตเขาก็เลยพามาร้าน local local มาก
มาเจจูแบบใหม่
นี่ก็ local มากเนี่ย <laughs> เจ้าบทเจ้าก่อน
นี่มัน
นี่มันวันทำอะไรเนี่ยดูละครช่องเจ็ด ตู้แช่กิมจิ ใหญ่มากดูดิเทียบกับทีวี
먹어요, 맛있어요. 보통 밥에 이렇게 올려놔서 먹어요.
เป็นยังไงกับข้าวไปนิดนึง
สิ่งนี้คือใบพริกอ่าดูพี่มีกิน
ชูดิ
อร่อย
เผ็ดไหมอ่ะ
ไม่เผ็ดอร่อยอร่อยมันเสิร์ฟ
ลุงบอกว่าอันนี้เป็นแบบพิเศษแบบว่าหากินยากลุงยังถ่ายรูปเลยแต่ทุกคนยืนยันว่าอร่อย เมนูพี่มี่อร่อยมากพลาดมากของพี่มี่คือซุนดูบูจิเกะ
อันนี้ไม่ได้ดูดู
เอออันนี้ทุนจังใช่ใช่เออทุนจัง มันพอดีมากอ่ะ
เข้มข้นมันแบบ
ไม่เค็ม
ไม่เค็ม
อะไรแต่นี่เค็มนะ
อร่อยอ่ะ พลาดเวอร์ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วเอารถข้ามไปอูโดกันอีกเกาะหนึ่งไปเที่ยวอีกเกาะหนึ่งเจจูโดคือมีหลายเกาะอยู่ในเกาะนี้ มีคนจะข้ามไปเยอะมากได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้วจะมีค่าเอารถไปด้วยประมาณหกร้อยกว่าบาทแล้วก็มีค่านั่งเรือ ร้อนแค่ไหนทำใจดูดูพี่คนนั้นห่อตัว อยากได้บ้างขอทราบแหล่งซื้อหมวกด้วยค่ะ เฮ้ยตื่นเต้นอะ
Laid back while we sipping on the breezer. Fresh four pack sitting in the freezer. Ain't that Khadijah? I heard she was a skeezer.
นี่นะคะอูโดที่เรากำลังจะไปกันส่วนอันนี้นะคะคนที่เราคิดว่าน่าจะหล่อค่ะ <laughs> หรือเปล่านะไม่รู้
เดี๋ยวไปดูหน้างาน
เดี๋ยวไปดูหน้างานใช้เวลากี่นาทีถึงพี่
สิบถึงสิบห้านาที
สิบห้านาทีเองลุงบอกว่าเดี๋ยวอนาคตเขาจะไม่ให้ตั้งแต่เดือนหน้าเขาจะไม่ให้เอารถเช่ามาแล้วเพราะว่าคนมาเยอะมากแล้วก็พวกมอเตอร์ไซค์ที่เป็นมอเตอร์ไซค์เช่าเนี่ยก็จะไม่ให้เอามาแล้วหรือไม่ก็มาที่นี่แล้วก็ซื้อทัวร์หรืออะไรก็ว่าไป จะถึงแล้วแป๊บเดียวเท่านั้นยังไม่มีเวลาวิเคราะห์เลยว่าคนนั้นหล่อไหมแต่คนนี้น่าจะหล่อ คนเยอะมากคุณลุงไปบอกว่าคนเยอะมากแล้วเยอะมากจริงๆเยอะกว่าเชจูโดเชจูโด보다 사람 더 많아요ใครมาเองขับรถแบบนี้ก็น่าจะดีเหมือนกันนะน่าจะน่าสนุกดีเนาะโหขับกันใหญ่เลยอะเยอะมาก
มัน
มาถึงชายหาดที่แรกแล้วที่นี่มีชายหาดประมาณสามที่เนี่ยอุ้ยเวลี่เขียวอะดูดิ เขียวมาก เขียวมากเห็นไหมเป็นสองสีตัดกันเลยอะเขียวกับฟ้าสวยมากเลย ปลาเยอะมากเห็นชัดมาก เฮ้ยมันมันมันกำลังจู่โจมเอาเยอะมากอะเยอะมาก
It's been a little minute since I seen her. Hope I'm in a run up 'cause I have to pull a Nina.
ตอนนี้มาถึงอีกที่แล้ว อันนี้มันเป็นเหมือนจุดยุทธศาสตร์อะสมัยก่อนที่มีคนเขามาขโมยของฆ่าคนอะไรเงี้ยเขาจะจุดเป็นควันให้ที่อื่นเห็นว่าเนี่ยเออตอนนี้คนร้ายมา ไปดูวิวกันดีกว่า ระหว่างทริปนี้จะมีคนหุ่นเยอะมากเรียกว่ามุมจังมุมแปลว่าหุ่นจังแปลว่าสุดยอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ชี้เป้าให้ดูเดี๋ยวเมียเขาตบ ตอนนี้เรามาอยู่ที่อูโดวังใจยากิตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบศูนย์รวมคาเฟ่และศูนย์รวมโอป้าเห็นโอป้านี่มีรายการมาถ่ายเต็มเลยเดี๋ยวเราจะลองไปกินไอติมตั้งคงกันก็คือไอติมถั่ว เข้ากับเพลงเลย
자, 귀엽게 하나. 자, 나. 자, 이번엔 다른 뭐야? 휴지가 없어. 잠깐만. 갈아 껴줄게. 자, 여기.
เออคำซามนี่ตา
네, 맛있게 드세 요. 자, 어서 오세요.
รู้เลยนะคะว่าร้อนแค่ไหนเดินขึ้นมาแค่ห้าเก้าไอติมละลายแล้ว อืม
เหรอไหม
เอาความตึงมาเหมือนไอติมที่ Ilchul Land ดื่มเมื่อกี้เลย คือเหมือนไอติมมันจะเป็นไอติมแบบเน้นน้ำมากกว่านมป่ะแบบใสๆอ่ะตั้งห้าพันวอนนะคุณเป็นเลขไทยแล้วก็น้ำตาจะไหล
อยู่บนบกกินไม่ได้ อยู่บนเกาะ
เปิดเพลงมันมากมันไปอ่ะทำไอติมมาน่ารักมากงงไปหมดแล้วเราจะเอา step ไหนตอนแรกนึกว่าที่เขาให้มาจะเป็นแบบวาฟเฟิลอะไรอย่างงี้
เลย
ไม่ใช่เลยรสจืดด้วยแต่มีรสอ่ะนี่งานปาปริก้าก็มามันจะอร่อยไหมเนี่ย เย็น มันอร่อยแบบแปลกๆว่ะพี่ไองานปาปริก้าอร่อยว่ะ
เราไป
สองสามชาติชาติ
ตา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 
ยิ้มไหม ตอนนี้เรามาถึงที่ลืมชื่อ seongsan ilchulbong แล้วแดดร้อนมากเป็นภูเขาเดี๋ยวเราจะไปปีนเขากันเธอเห็นบันไดนั่นไหม
เซเค
ถึงสั้นเย่มีไม้ด้วยที่นี่เป็นมรดกโลกด้วยบีบิมไปด้วยกันไหม
ซาน โลก
แม่พี่บิม
หลับเป็นคำตอบอะเอ้ยตื่นแล้วนี่
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วนี่
อืม
ไม่บีบิมบอกไม่ไป พาพี่มี่มาส่งที่แม็กแล้วตอนนี้จิตใจของเราก็เอ็นเอียงกับการอยู่กับพี่มี่ไม่ขึ้นดีไหมอ่ะ
แข็งแข็งเจ๊แข็งแข็ง
เฮ้ย อันไหนสุดยอดกว่า
แม็ก
โอเค อยู่ไหม
จัดไป ไหนบีบีเราไปข้างบนดีป่ะหรือเราอยู่นี่ดีไปยกมือนี้ไม่ไปยกมือนี้หนึ่งสองสาม น่ะ น่ะจับแน่นเลยอ่ะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเนี่ย
ลองเปลี่ยนดิลองเปลี่ยน
อ่ะบีบีไหนเปลี่ยนบ้างไปยกมือนี้ไม่ไปยกมือนี้หนึ่งสองสาม ไม่รู้เว้ยบีบอกเรื่องของแก หรือยังไงอ๋อไปไล่เหรอเราก็โดนชายโฉดสองคนหลอกลวงมาเดินมาจากแม็กก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
คนทาง
ที่กี่โมงนี่กี่โมง
หกโมงสิบห้า
เขาบอกว่าไปกลับประมาณหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวรอดูว่าเราจะใช้เวลากี่นาทีซื้อตั๋วก่อนนะคนละ สองพัน วอนได้ตั๋วมาแล้วนะจ๊ะมักซินิดานี่มีบอกเวลาพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกอ้าวมีเปลี่ยนภาษาเอาอีกไหมเอาอีกไหมภาษาจีนไหมอ้าว
จัดให้
เอาจริงๆแค่เดินมาถึงตรงนี้ก็ท้อละมีการหลอกเด็กด้วยบอกว่าดูข้างหลังดูข้างหลังแบบว่าเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนว่าขึ้นไปมันจะเป็นยังไงค่ะทุกคน
Two thousand years later.
พี่บอมไม่สะเทือนเลยเหรอวะอ๋อ
ก็เหนื่อยแหละแต่ว่ามันมันยังไม่เท่าไหร่
เรามีเพื่อนเยอะเว้ยมีคนมาเยือนหอตรงนี้เยอะดูทางที่ขึ้นมาเมื่อกี้นี่มาปีนเขาหรือมาเฮือกสุดท้ายในชีวิตมาจิมักพิวเกโซมาจิมักแปลว่าอะไรคะ
สุดท้าย
พิวเกโซแปลว่า
ที่พัก
ที่พักอ่ะ
เน้นด้วย
ชื่อก็วันเยอะเองเทเซโยขอให้เที่ยวให้สนุกพี่คนที่เขียนใบนี้ค่ะพี่ดูเม็ดเหงื่อหนูสิค่ะ ชื่อก็วอมากค่ะที่จริงแค่นี้ก็สวยแล้วนะ
เฮ้ยยังนิดเดียวนิดเดียว
หยกชิมของมนุษย์หยกชิมแปลว่าความโลภโลภพี่บอกว่าอันนี้เหมือนหมาเหมือนจริงนะอันนี้เหมือนอะไร
โอ้ย
อันนี้เหมือนอะไร
เหมือนจะเหนื่อย
เหมือนจะหลอดหลอดหลอดเคเคหลังคานั่นตอนแรกนึกว่าใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องเล่นโปเกมอนบ้างวะคุณผู้ชมคะไปที่ที่มันมีกระเช้าเถอะค่ะเราคิดว่านั่นน่าจะคือเส้นชัยของเรานะในที่สุดในที่สุดก็โดนคนบอมในที่สุดคุณผู้ชมคะเย้เราขอโทษนะแต่ว่าเราจะไม่มีภาพพระอาทิตย์ตกดินมาให้เพราะว่าเราหิวกันมากมันต้องรอประมาณหนึ่งชั่วโมงขอให้ทุกคนไป search YouTube คำว่า sunset วิวที่แท้จริงอยู่ตรงนั้นค่ะทุกคนขึ้นมาส่องอบไม่ไม่ใช่อบหลังนะเราอบหลังหลังเออนี่คือตอนที่เราถ่ายรูปกันเสร็จแล้วก็ทุ่มหนึ่งเรากำลังจะลงกันแล้วค่ะทุกคนไปค่ะ
Let's go go.
ดู acting น้องดิดู acting น้องเหนื่อยเหนื่อย
Let's go go.
จากมุมนี้เราก็จะเห็นเกาะอะไรคะ
อูโด
udo udo ที่เราไปกันมาเมื่อตอนบ่ายเขาบอกว่ามันจะเหมือนกับวัวนอนซึ่งมันก็ไม่เหมือนในสายตาเราแต่ไม่เป็นไรแล้วเนี่ยที่ไม่รอพระอาทิตย์หายเข้าไปในหมอกแล้ว
Let's go go.
ความรู้สึกหลังจากสำเร็จคอร์สแล้วเป็นไงบ้างคะ
เย้
ชิลคนเดี๋ยวถ่ายจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะเผื่อไปถึงจะไม่ได้กินข้าวแล้วอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์ใครที่ดูยังไม่ได้กดก็อย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็อะไรอีกอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเหนื่อยเอาใหม่เอาใหม่เจอกันในวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะเที่ยวเชจูละ
Let's go go.
ตอนนี้เด็กเยอะมาก
Let's go, go.
เดี๋ยวลงไปต่อ โอ้ยกระโดดอย่างนี้
เห็นภาพพี่ปีน
ขึ้นอย่างหงลงอย่างหมาเลย